สุกแล้วเนาะ เพราะว่ากบนี่สุกง่ายนะเจ้า ผักสุก กบสุก ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเจ้า แกงกบใส่ผักกาด กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า กับป้านอม วันนี้พาเข้าครัว แกงกบใส่ผักกาด แกงอ่อมกบใส่ผักกาด ก็มีกบสองตั๋วนะเจ้า ป้าได้ซื้อมาจากกาดแลงเนาะ แม่ค้าทำมาหื้ออย่างดีเลยนะเจ้า ป้ายังบ่ได้เอาไม้ออกเตื้อ วันนี้ซื้อไม้น้อยนะเจ้า เพราะว่าแกงบ่เยอะเนาะ แล้วก็มีผักกาดจ้อน ผักกวางตุ้งดอกเจ้า ยอดงามๆ เลยนะเจ้า แล้วก็มีใบมะกรูด เก็บสดๆ มาจากต้นหลังบ้านเลยนะเจ้า สวนผักหลังบ้านเนาะ พริกแกงก็ต๋ามนี้เลยนะเจ้า มีพริกแห้ง จะไคร้ซอย ข่า กระเทียม หอมแดง มะแข่น เม็ดผักชี เม็ดหอมป้อม แล้วก็เกลือเจ้า ใส่เกลือเล็กน้อยเนาะ ชูรส ผงปรุงรส แล้วก็ปลาร้าเจ้า อันนี้ป้าใส่ทั้งน้ำแล้วก็เนื้อปลาร้าเลยนะเจ้า พริกแกงสูตรนี้ใจ๊ได้หลายอย่างเลยนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นแกงอ่อม แกงคั่ว แกงแค แกงอ่อมเป็ดอ่อมไก่ ใจ๊สูตรเดียวกั๋นเลยเจ้า ทำสูตรนี้แล้วรับรองว่าลำขนาดเจ้า ไปเจ้า หิวข้าวแล้วเนาะ ไปลงมือทำกั๋นเลยเจ้า เด็ดผักล้างผักก่อนนะเจ้า ก็ล้างแล้วนะเจ้า มากกมาหั่นกบก่อนนะเจ้า หั่นแล้วกกแล้วก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า ตำพริกแกงก่อนเนาะ ใส่จะไคร้ลงไป ตามด้วยข่า กระเทียม มะแข่น แล้วก็พริกแห้งความเผ็ดต๋ามชอบเลยนะเจ้า อันนี้ป้าใส่ไป 8 เม็ด แล้วก็เกลือ ใส่เกลือเล็กน้อยนะเจ้า ตำเจ้า ตำ โขลกหื้อแหลกเลยเนาะ หอมแดงไว้ใส่ทีหลังเนาะ หอมแดงใส่ไปเลย เอาแหลกประมาณนี้ก็ได้แล้วนะเจ้า ด้วยปลาร้าเลยนะเจ้า โขลกกับพริกนี่เนาะ นี่เจ้า ก็ได้ส่วนของพริกแกงแล้วเนาะ พักไว้ตรงนี้ก่อน จุดไฟตั้งหม้อ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปสักหน้อยเจ้า ป้าจะเอาพริกไปคั่วก่อนเนาะ เอาพริกแกงลงไปคั่วก่อนนะเจ้า เอาพริกแกงลงไปคั่วหื้อหอมก่อนเนาะ เอากบลงไปเลยนะเจ้า คั่วกับพริกแกงนี้เนาะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยน้ำสะอาดเจ้า ใส่หื้อท่วมกบเลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส แล้วก็ชูรสนิดหน่อยเจ้า ปรุงรสตามชอบเลยเนาะ แล้วก็เอาผักลงไปเลยนะเจ้า ใส่ก้านผักลงไปก่อนเนาะ แล้วก็ผักตี้เหลือใส่ไปเลยนะเจ้า กบนี่สุกเร็วเนาะ ใส่ผักตวยกั๋นไปเลยเจ้า ใส่ตามกั๋นไปเลย เดี๋ยวค่อยมาชิมทีหลังเนาะ โอ้ คนกั๋นเจ้า รอน้ำแก๋งเดือดขึ้นมาแหมสักกำก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยชิมเนาะ เดี๋ยวค่อยชิมค่ะ ชิมก่อนนะเจ้า โอ้ อร่อยมาก ลำขนาดเลยนะเจ้า แก๋งบ่เมินนะเจ้า เดี๋ยวก็สุกแล้วเนาะ เพราะว่ากบนี่สุกง่ายนะเจ้า ผักสุก กบสุก ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเจ้า ส่งกลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะเจ้า สุกแล้วนะเจ้า ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะเจ้า แก๋งกบใส่ผักกาด แก๋งอ่อมกบใส่ผักกาด กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดเลยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ นะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีเจ้า มาๆ เจ้า กิ๋นข้าวตวยกั๋น